แต่อย่างไรก็ดีผมไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เพราะเราไม่สามารถอยู่ด้วยความกลัวในเรื่องพวกนี้ได้เพราะว่าถ้าคุณมานั่งหมกมุ่นว่าเดี๋ยวจะสิ้นโลกนะเดี๋ยวพระเยซูไม่รับกลับนะซึ่งเป็นความเท็จทั้งนั้นนะฮะ เป็นความเข้าใจผิดทั้งนั้นเลย คุณไม่ต้องทำหากินคุณไม่ต้องทำอะไรเลยชีวิตนี้ ขอโทษเชื่อแบบนั้นเนี่ยชีวิตมันแย่ มันถึงขั้นเป็นอัมพาต ไม่คิดจะบุกเบิก ไม่คิดจะเรียนต่อไม่คิดจะทำงานหาความก้าวหน้าไม่คิดจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน คนที่เชื่อว่าพระเยซูกำลังมารับกลับนั้นทำความเสียหายให้กับสังคมคริสเตียนถึงขนาด ไม่ยอมมีลูก แต่งงานแล้วบางโบสถ์ก็สั่งว่า ให้ทำงานคนเดียวเพราะพระเยซูจะมารับกลับแล้วหาเงินคนเดียวก็พออีกคนให้มารับใช้พระเจ้าที่โบสถ์มันบ้า ไอ้คนสั่งแบบนี้มันบ้า ถ้าท่านไม่ใช่ที่คนที่สั่งแบบนี้อย่ามาว่าผมนะฮะ ยกเว้นท่านเดือดร้อน มันบ้า สั่งให้คนหนึ่งเป็นสามีให้หยุดงานหรือภรรยาให้หยุดงาน สิ่งเลวร้ายเหล่านี้เกิดขึ้นการเชื่อว่าพระเยซูการที่มันสอนให้เชื่อว่าพระเยซูจะมารับกลับแล้ว หลังจากนั้นจะมีความยากลำบากของมนุษย์มันยกย่องซาตานน่ะ คือหมายถึงว่าลักษณะคำสอนเนี่ยมันไปยกย่องซาตานไง ว่าเดี๋ยวซาตานมันทั้งฆ่าทั้งทำลายอะไรเพิ่นต้องรีบมารับกลับไปจะได้หนีไปอยู่สวรรค์กับพระเยซูคริสต์ ไอ้นี่ยิ่งบ้าใหญ่เลย ไม่มีซาตานเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่พระเจ้าคุมมันอยู่ตลอดแล้วท่านไม่ต้องกลัว เพราะฉะนั้นในยุคพันธสัญญาเก่าเนี่ยการเข้าเฝ้าพระเจ้าลำบาก ต้องใช้แรงกำลังในการร้องเพลงนมัสการสรรเสริญอยู่แต่ในยุคพันธสัญญาใหม่เนี่ย มีถ้อยคำที่บอกว่า เราเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยการพาขององค์พระวิญญาณนะ ตรงนี้คือพื้นฐานคือพระเจ้าอยู่ในเราแล้วนะพระวิญญาณสุดอยู่ในเรานะ เราย้อนหลังไปว่า นี่อันนี้สอนสัปดาห์ที่แล้วนะฮะท่านไม่ตระหนักหรือว่าพระเยซูคริสต์สถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย นี่เป็นหนึ่งในหลายๆข้อที่เอามาสอนนะฮะ ในสัปดาห์ที่แล้ว คราวนี้เราจะพูดว่าในพันธสัญญาใหม่ที่แตกต่างจากพันธสัญญาเก่าก็คือในพันธสัญญาใหม่นั้นการเข้าเฝ้าพระเจ้านั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำพาเราเข้าพระเจ้าถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดลใจเราโดยเราขอด้วยร่วมมือกับพระองค์เรานั่งสงบอธิษฐานนั่นก็เป็นการเข้าเฝ้าเหมือนกันแต่เมื่อมาอยู่ที่โบสถ์เราจะเห็นถ้อยคำนี้ฮะ เพราะว่าโดยทางพระเยซูคริสต์เราทั้งสองฝ่ายมีโอกาสเข้าเฝ้าพระบิดาโดยพระวิญญาณองค์เดียวกันพระวิญญาณองค์นั้นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์ องค์เดียวกันที่อยู่ในท่าน จะเป็นผู้นำพา การงานของพระคริสต์นี่แหละ จำได้ไหมที่เราร้องเพลงว่าไม่ใช่ฉันแต่โดยพระคริสต์ โดยพระเยซูคริสต์นี่แหละทำให้ท่านซึ่งมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์อยู่ข้างใน เป็นพระวิญญาณนำพาเราเข้าเฝ้าพระบิดาบนสวรรค์พระบิดาบนสวรรค์ไม่เคยลงมานะฮะ จนวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปค้นคว้าหรอกว่าใน พันธสัญญาเก่าที่เรียกพระเยโฮวาฮีเรน่ะคือใครอาจจะเป็นทูตเอกของสวรรค์หรือเป็นพระเยซูก็ได้แต่ไม่ใช่พระบิดาพระบิดาไม่จำเป็นต้องลงมา เพราะว่ามีถ้อยคำที่พระเยซูบอกว่า ท่านได้เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดา นอกนั้นไม่มีใครเห็น อยากรู้จักพระบิดาเจ้าเป็นอย่างไรดูที่เรา ท่านได้เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดาไม่เคยมีใครเห็นพระบิดาแสดงว่าพระองค์ไม่เคยลงมา อันนี้กำลังจะบอกว่า เห็นไหมว่าพันธสัญญาใหม่คือโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านจึงเข้าเฝ้าพระบิดาได้ ต่างกับพันธสัญญาเก่านะ คำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์เนี่ย บอกว่า ในมัทธิวบทที่6ข้อที่9ถึง10เหตุฉะนั้นพวกท่านจงอธิษฐานเช่นนี้ว่าข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์นี่พูดก่อนไปตายที่กางเขนด้วยนะ ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ขอให้พระนามพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินพระองค์ลงมาตั้งอยู่นี่คือก่อนตายที่กางเขนนะฮะขอให้เป็นตายตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้แผ่นดินโลกเป็นอย่างนั้น พระเยซูอธิษฐานขอให้สวรรค์ลงมาหา แล้วทำไมพระเยซูมารับ ต้องมารับกลับไปสวรรค์ ไม่เห็นพระเยซูอธิษฐานเลยว่า พระบิดาเจ้าข้า ขอให้พระนามพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ที่ลูกสามารถวันหนึ่งจะลงมาพาผู้เชื่อทั้งหลายกลับไปสวรรค์ได้ไม่มี โกหกพวกเขาโกหก การโกหกมาจากการโกหกมาจากซาตานนะฮะซาตานเป็นพ่อแห่งการโกหกพ่อแห่งการมุสาเพราะฉะนั้นเนี่ย สวรรค์ลงมาแล้วแล้วอยู่ในท่านท่านจึงได้เป็นบุตรชายบุตรสาวของพระเจ้าไง อย่าได้เข้าใจผิดพระเจ้าอีกว่าพระเจ้าไม่ทำอะไรให้ท่านพระเจ้าทำให้เสร็จหมดแล้วพระเยซูคริสต์ทำให้เสร็จหมดแล้วนะฮะ ผมกำลังบอกว่า พระเจ้าลงมาอยู่กับเราแล้วสวรรค์ลงมาอยู่กับเรา จริงๆสวรรค์อยู่กับเราตั้งแต่ก่อนเราตายจากโลกนี้แล้ว เพียงแต่ท่านยังไม่รู้จัก หรือท่านถูกสอนให้เกิดความเชื่อที่ผิดๆแล้วคริสตจักรเหล่านั้น ไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในพันธสัญญาเก่าผู้เชื่อไม่สามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้แม้ถวายเครื่องบูชาต่อหน้าวิหารแล้ว นี่ไงฮิบรูบอก เพราะเหตุที่ธรรมบัญญัติเป็นเพียงเงาของสิ่งประเสริฐทั้งหลายที่จะมาในภายหลังไม่ใช่ตัวจริงเห็นไหมธรรมบัญญัติไม่ใช่ของจริงที่คุณจะเอามาเชื่อ จึงไม่สามารถทำให้ผู้ที่เข้าเฝ้าพระเจ้าพร้อมกับเครื่องบูชาที่พวกเขาถวายเหมือนเดิมทุกปีเสมอมานั้นถึงความสมบูรณ์ได้คือคนในพันธสัญญาเก่าเขาจะไปที่วิหารของพระเจ้าในกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ถวายเครื่องบูชา แต่ก็ยังเป็นการเข้าเฝ้าพระเจ้าที่ไม่สมบูรณ์ แต่ข้อตะกี้นี้ ท่านจะดู เห็นไหมเพราะว่าโดยทางพระคริสต์โดยพระวิญญาณองค์เดียวกันเราทั้งสองฝ่าย มีโอกาสเข้าเฝ้าพระเจ้า นี่คือพันธสัญญาใหม่เอเฟซัสเขียนโดยเปาโลเป็นพันธสัญญาใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในพันธสัญญาเก่า ด้วยการถวายเครื่องบูชาสัตวบูชาธัญบูชา ถวายสิบรถอะไรในวิหารอะไรก็แล้วแต่ในยุคนั้นเนี่ยไม่สามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ได้ แต่ในพันธสัญญาใหม่ไม่ใช่แล้ว ข้อ5ที่อยากจะบอกให้เรารู้และมีความมั่นใจในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้เราพูดถึงการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นชีวิตจริงของเราอยู่ในเรา ถ้าพี่น้องคริสเตียนท่านใดยังไม่เชื่อพระเจ้าอยู่ในเราเนี่ยเราเป็นวิหารของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าไม่ได้อยู่ที่ตัวโบสถ์พระเจ้าอยู่ในเราเราคือร่างกายที่เป็นโบสถ์ของพระเจ้าเป็นพระพลาที่ประทับของพระเจ้าเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นนิเวศแห่งการอธิษฐานของพระเจ้าเนี่ย จะไม่เข้าใจข้อนี้นะฮะ ข้อนี้คือบอกว่า ให้เรารู้และมีความมั่นใจในการเข้าเฝ้าพระเจ้าการไม่เข้าใจผิดพระเจ้าจึงเป็นเรื่องสำคัญในพันธสัญญาเก่ามีแต่เรื่องฟ้องผิดกล่าวโทษ1 ยอห์นบทที่3ข้อที่21บอกว่าอะไร ท่านที่รักทั้งหลายถ้าใจของเราไม่ได้กล่าวโทษเรา เราก็มีความมั่นใจที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า นิดหนึ่ง การสารภาพบาปเป็นการกล่าวโทษตัวเองป่ะ ถูกไหม ผมถึงบอกว่าไม่ต้องสารภาพบาปเขาแปลผิด1 ยอห์น บทที่1ข้อ9เขาตีความหมายผิดกัน ถ้าใจของเราไม่ได้กล่าวโทษเราแต่ว่า อย่าไปอยู่หรือฟังในคริสตจักรที่ว่า ใส่ความผิดฟ้องผิดกล่าวโทษท่านตลอดเวลา อาทิตย์ที่แล้วเธอไปไหนมาไม่มาโบสถ์รู้หรือเปล่าอาทิตย์ที่แล้วเธอตกนรกนี่ขอบคุณพระเจ้านะอุตส่าห์กลับมาอาทิตย์นี้ได้สวรรค์คืนแล้ว คืออยู่ไปอยู่มาบางอาทิตย์ไม่มาโบสถ์ตกนรกอาทิตย์ไหนมาโบสถ์ขึ้นสวรรค์ มันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ อะไรอีกอ่ะ หลายๆเรื่องนะฮะ ใจของเราไม่ได้กล่าวโทษเราเราก็มีความมั่นใจที่เข้าเฝ้าพระเจ้าคือนี่คือเหตุที่ทำไมต้องเอา ซีรีส์สอนซีรีส์นี้ว่า อย่าเข้าใจผิดพระเจ้า ความเข้าใจผิดพระเจ้าอย่างหนึ่งก็คือเราถูกกล่าวโทษฟ้องผิดกล่าวโทษใส่เราตลอดเวลาถวายยัง ไม่ถวายนี่รู้เปล่าเขียนไว้นี่เธอโกงพระเจ้าได้ไง ตอนนั้นผมก็งงๆนะพอมารู้จักความจริงเข้ามาใช่เราถวายอิสระแล้วแต่แล้วการถวายให้มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเดียวเท่านั้น เพราะผมก็ไม่เคยยืมเงินพระเจ้า เกิดมาตอนไม่มีกินก็ไม่เห็นพระเจ้ามาให้ผมกินเลย จริงไหม มารู้จักพระเจ้านี่แหละถึงมีกินมีใช้ เพราะมารู้ว่าอ๋อพระเจ้าคือผู้ที่จะให้เราฮะ พระเจ้าคือผู้ที่จะให้เงินเรา ไม่ใช่เราไปเอาเงินถวายพระเจ้าเพื่อไม่ได้โกงพระเจ้าคุณไปยืมเงินพระเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่เอาหลักการอะไรมาพูด เอาพันธสัญญาเก่ามาพูดเป็นเรื่องระหว่างคนยิวกับ ทั้ง12เผ่ากับการรับใช้พระเจ้าโดยเผ่าเลวีเป็นเผ่าเดียวที่ไม่ต้องทำงาน อีก11เผ่าก็ต้อง เอา10ลดไปถวายอันนั้นเป็นเรื่องยุคพันธสัญญาเก่าไม่เกี่ยวกับเรานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ถูกกล่าวโทษเรื่องพวกนี้ ทำไมไม่มาโบสถ์ทำไมไม่นั่นไม่นี่หรือว่าเข้าใจผิดแม้กระทั่งว่าญาติพี่น้องของเราที่ไม่ได้พูดด้วยปากเชื่อใจ หรือนับถือศาสนาอื่นก็เป็นพวกตกนรกไม่ใช่อ่ะ อย่าไปดูถูกคนศาสนาอื่นเขา อาจารย์ที่สอนดูว่าไม่เชื่อพระเจ้าตกนรก มาเชื่อพระเจ้าแล้วบอกจงรักพระเจ้าไม่รักพระเจ้าก็ตกนรกอีกมันพูดแต่เรื่องที่จะตกนรกตลอดเวลาจะไปฟังไอ้นักเทศพวกนี้ ผมพูดแรงนะ ผมพูดแรง อย่างเช่นผมบอกว่า ถ้อยคำพระเจ้าในพันธสัญญาเก่าบอกว่าจงรักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจของท่านจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ผมเคยสอนไปแล้วว่าคำว่ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองก่อนว่าพระเยซูอธิบายแล้วว่าเพื่อนบ้านคือใครคือคนที่ท่านสนิทชิดชอบด้วย ให้รักเขา พระเจ้าคือใครพระเจ้าคือองค์สูงสุดที่ท่านรู้จัก แต่นั่นคือพันธสัญญาเก่าและท่านทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นแทนที่เราไปฟังธรรมบัญญัติ ที่พระเยซูสรุปไว้ว่าธรรมบัญญัติคือจงรักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจของท่านจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองให้โยกมาดูในความรัก ที่เราจะเกิดขึ้นได้ก็คือท่านไม่ต้องรักพระเจ้า แต่ให้พระวิญญาณสุดซึ่งผลของพระวิญญาณคือความรักคือสันติสุขเป็นผู้รักเป็นผู้ดำรงชีวิตในท่านท่านจะรักได้โยกมาอยู่ฝั่งนี้เราจึงสอนไปว่า พระคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่เปาโลเขียนไว้ว่าให้ท่านทั้งหลายรู้จักพระเจ้าอย่างถูกต้องและซาบซึ้งในความรักที่พระเยซูทำให้เรา ท่านจะรักเองโดยอัตโนมัติตรงนี้รักที่สมองแต่จริงๆแล้วท่านรับพระวิญญาณใหม่เกิดผลของวิญญาณนี่เป็นความรักที่เกิดจาก น้ำพุแห่งชีวิตพุ่งขึ้นมาเป็นความรักของพระวิญญาณสุดออกมาแต่ความรักตรงนี้เป็นความรักที่ ท่านต้องอ่านถ้อยคำพระเจ้า เช่นบอกว่าเปาโลสั่งว่าให้ซาบซึ้งว่า พระเยซูทำอะไรให้ท่านบ้างแล้วท่านจะรัก ท่านจะเห็นถึงความรักที่พระเจ้าทำให้เรา แต่หลายคนไม่ได้ซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าที่ทำให้เราเพราะชีวิตมันแย่ตลอดเนื่องจากเชื่อผิด ขมขื่นกดดันไม่มีตังค์ถวายซวย มันถูกลากลงไปในความเชื่อที่เหลวไหลเลอะเทอะหลอยถ้วย